โรงเรียนบ้านทุ่งแขวน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลเฉลียง อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2486 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยเปิดทำการเรียนการสอนมากว่า 79 ปี ปัจจุบันบริหารงานโดยผู้อำนวยการโสภิต ขันติโชติและรองผู้อำนวยการนิตยานาคดิลก มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 36 คน และนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 564 คน ปรัชญาโรงเรียน สุตามยปัญญา หมายถึงปัญญาเกิดจากการเล่าเรียน คำขวัญโรงเรียน ปัญญาเลิศ เกิดคุณธรรม นำสุขภาพ สีประจำโรงเรียน สีม่วงและสีแดง เอกลักษณ์ของโรงเรียน เรียบร้อยกิริยา นำพาวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ร่าเริงแจ่มใส ทักทายไหว้สวย เปี่ยมด้วยคุณธรรม ผลงานที่เกิดกับบุคลากร ผลงานการปฏิบัติที่ดี Best Practice ระดับดีเยี่ยม รูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วย NISTRA Model สู่ความสำเร็จ โดยท่านรองผู้อำนวยการนิตยานาคดิลก รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านทุ่งแขวน รางวัลการแข่งขันแผนบูรณาการการจัดการเรียนรู้ และคลิปสื่อการสอนออนไลน์ประกอบแผนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษาจากสกสค รางวัลครูดีสายผู้สอน ผลงานที่เกิดกับนักเรียน รางวัลเยาวชนแบบอย่างการปฏิบัติดีเด่นระดับภาคในระดับดีเยี่ยม ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปีงบประมาณ 2564 รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น สาขาทักษะวิชาการดีเด่น โครงการเชิดชูเกียรติเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี 2564 ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ รางวัลเด็กดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตอบปัญหาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี กิจกรรมเปิดบ้านสุราวิวัฒน์ประจำปี 2564 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลงานเป็นตัวแทนระดับจังหวัดในการสอบวัดทักษะวิชาการระดับชาติ หรือ สวช เพื่อเข้าแข่งขันรอบสุดยอดอัจฉริยภาพระดับประเทศ ประจำปี 2565 โดยได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับ 1 ระดับจังหวัดและระดับภาค วิชาคณิตศาสตร์ รางวัลเหรียญทองแดงและรางวัลชมเชยวิชาวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา การแข่งขันตามโครงการการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หรือทีเด็ดประจำปี 2564 การเข้าร่วมรับการคัดเลือกเพชรแห่งแผ่นดินครั้งที่ 1 ระดับประถมศึกษา ผลงานการสอบเข้าศึกษาต่อ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รอบที่ 2 มาตรฐานวิชาการโรงเรียนสุราวิวัฒน์ โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ Science in School Program โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย โครงการห้องเรียนพิเศษเตรียมทหาร คอเด็ต โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย โครงการห้องเรียนเสริมศักยภาพคณิตศาสตร์ โรงเรียนสุรานารีวิทยา โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ตามแนวทางสสวทและสอวน โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย โรงเรียนสุรานารีวิทยา โรงเรียนบุญวัฒนา และโรงเรียนคอนบุรี นางโสภิต ขันติโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งแขวน จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูนครราชสีมา และระดับปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2533 ณ โรงเรียนบ้านหนองสำโรง และบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองว่าดอนตะเกียด เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2540 จากนั้นได้ย้ายโรงเรียนในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งแขวน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2550 จนถึงปัจจุบัน